สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าวล่าสุดมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีนักร้องลึกลับปริศนาไปยื่นกกต.ให้ยุบพรรคเพื่อไทยและก็อาจจะนำไปสู่การถอดถอนตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนี่ยังไม่ได้ทันได้ทำงานเลยนะครับจะยุบพรรคจะถอดถอนนายกรัฐมนตรีจนทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเริ่มเกิดความหวั่นใจหวั่นวิตกว่าสถานการณ์ทางการเมืองมันจะซ้ำรอยกับพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้ใช่หรือไม่แล้วนโยบายเร่งด่วนของทางรัฐบาลที่ประชาชนคาดหวังว่าจะแจกเงินสดกระตุ้นเศรษฐกิจคนละ หนึ่งหมื่น บาท สิบสี่ล้านห้าแสนคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางหรือว่าผู้พิการในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยมันจะไปต่อได้หรือไม่ทำไมการเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับมันจะวนบรูปอีกแล้วใช่หรือไม่แต่ในขณะเดียวกันวันนี้คุณทักษิณไม่ได้แยแสนะครับกับการตรวจสอบในครั้งนี้ให้สัมภาษณ์ด้วยอารมณ์ที่ยังคงยิ้มแย้มแจ่มใสเช่นเดียวกับนายกรัฐมนตรีตัวจริงคุณแพทองธารชินวัตรอีกด้วยเบื้องหน้าเบื้องหลังมันเกิดมาจากอะไรทั้งหมดทั้งมวลวันนี้แหละครับยุคลชนข่าวเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแขกรับเชิญเพื่อตามหาข้อมูลข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แต่ก่อนอื่นเราไปดูที่มาที่ไปกันก่อนนักร้องคนที่ว่านั้นเนี่ยนะครับมากับเงามืดเพราะไม่เปิดเผยตัวตนนะครับตามรายงานข่าวแจ้งเข้ามานะครับว่ามีนักร้องสงวนชื่อและก็นามสกุลไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับกกต.เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคเพื่อไทยเฉกเช่นเดียวกับกรณีการยุบพรรคก้าวไกลนะครับและก็ไม่ได้มาเล่นๆนะครับอ้างอิงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จากเรื่องที่ สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีที่คุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกแต่งตั้งให้คุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และก็ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับในเอกสารของผู้ร้อง นักร้องในเงามืดบอกว่าจากหลักฐานคำวินิจฉัยของศาลอันควรเชื่อได้ว่าพรรคเพื่อไทยยินยอมให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกชี้นำกิจกรรมของพรรคประกอบกับพฤติการของแกนนำพรรคเพื่อไทยซึ่งแสดงออกในหลายเหตุการณ์ถึงการยกย่องให้ความสำคัญให้ความใกล้ชิดให้การต้อนรับแล้วก็การให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงการยอมรับชี้นำจากคุณทักษิณชินวัตรรวมทั้งการนำวิดีโอที่คุณทักษิณชี้นำแนวทางไม่ให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองแนวอนุรักษ์นิยมใหม่แล้วก็ชี้นำการปฏิบัติตนของสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาเปิดในที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การรู้เห็นของกรรมการบริหารพรรคก็เลยแสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยยินยอมให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการชี้นำกิจกรรมของพรรคในลักษณะที่ทำให้สมาชิกกรรมการบริหารขาดความอิสระแล้วก็คุณทักษิณมีการกระทำที่เป็นการชี้นำอันเป็นการกระทำที่ขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อันทำให้เสรีภาพจัดตั้งพรรคการเมืองไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบห้า วรรคหนึ่ง แล้วก็วรรคสองผู้ร้องระบุอีกด้วยนะครับว่าการที่พรรคเพื่อไทยฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบแปด ก็เลยเป็นเหตุให้กกต.ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคเพื่อไทยตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสาม แล้วก็การที่คุณทักษิณฝ่าฝืนมาตรฐาน มาตรา ยี่สิบเก้า ก็จะมีโทษตามมาตรา หนึ่งศูนย์แปด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเดียวกันอันเป็นอำนาจที่กกต.จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโดยทันทีโดยไม่ต้องสอบสวนด้วยนะครับเนื่องจากมีหลักฐานอันควรเชื่อได้จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตามแนวคำวินิจฉัยของศาลคดีของคุณเศรษฐานะครับเดี๋ยวแจ้งทีมงานนะฮะหากว่าแหล่งข่าวของเราพร้อมเข้าสายเนี่ยนะครับก็แจ้งผมมาได้เลยตัดสลับคือเอาพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาเลยว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเกมการเมืองในครั้งนี้มันจะนำพาสถานการณ์เนี่ยไปสู่จุดไหนอย่างไรทีนี้พอจะยื่นยุบพรรคเพื่อไทยแล้วก็อาจจะลามไปถึงการถอดถอนนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง โดยให้เหตุผลว่านี่แหละคุณทักษิณครอบงำชี้นำพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้คุณทักษิณเดินทางไปที่อาคารชินวัตรสามนะครับเข้าไปตอนแรกไม่ได้ตอบคำถามโดยบอกว่าให้สัมภาษณ์ไปเยอะแล้วนะครับพอไปทำภารกิจอยู่ที่อาคารชินวัตรสามเสร็จสิ้น ในระหว่างที่กำลังจะเดินทางกลับนักข่าวก็พยายามเหลือเกินนะครับเข้าไปสอบถามเรื่องที่มีคนร้องไปยังกกต.ว่าครอบงำพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณตอบว่าไม่รู้เรื่อง แล้วก็บอกว่าอย่าไปสนใจ นักข่าวก็เลยถามเรื่องการครอบงำจะชี้แจงแล้วก็มีความเป็นห่วงนายกรัฐมนตรีแพทองธารหรือไม่คุณทักษิณใช้ ใช้อาการหัวเราะในลำคอนะครับไม่รู้ว่าหัวเราะแบบไหนแล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามแต่สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ขึ้นรถเดินทางออกไปในทันทีครับ
ว่ามันเท็จจริงยังไงคะเรื่องที่บอกว่ามีคนไปร้อง เรื่องครอบงำอะค่ะ
ห่วงคุณอิงไหมครับเพราะว่ามีคนไปร้องเยอะครับตอนนี้
พูดถึงคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารจะมี อาการอย่างไรเพราะมีคนพยายามจะไปยื่นกกตให้ยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยมาตามต่อนะฮะว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ของพรรคเพื่อไทยเขา เขา คือคือดูจากการให้สัมภาษณ์มันก็ส่วนหนึ่งแต่ต้องดูจากความมั่นอก มั่นใจด้วยนะฮะเพื่อเกิดความชัดเจนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนพรศรียางกูลผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับตอนนี้อาจารย์พร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ธนพรครับ
สวัสดีครับคุณยุคลครับ
โอ้อาจารย์มันจะเร็วขนาดนั้นยังไม่ได้ทำงานเลยจะยุบพรรคกันอีกแล้วมันมายังไงครับเนี่ยอาจารย์ครับ
ครับ เอ่อก็คงจะมีนักร้องคอยสอดส่องนะครับ
ครับ
แล้วจริงๆแล้วก็บทบาทของนายใหญ่ก็ช่วงวันสองวันสามวันที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าโดดเด่นจริงๆนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็จึงจึงเป็นสิ่งที่ไม่เกินความคาดหมาย
ครับ
นะครับ
ครับ
ว่านักร้องก็เลยจัดให้เพราะนายใหญ่บอกว่าก็เวลาไปร้องก็ร้องให้ดังๆหน่อย
อืม
นะครับก็เหมือนกับนายใหญ่อาจจะฟังเพลงคุณปามี่นะฮะอยากจะร้องดังๆเขาก็เลยจัดให้ นะครับครับ
ครับแล้วทำไมนักร้องรอบนี้ถึงมาในเงามืดครับไม่ปรากฏชื่อแล้วก็นามสกุลครับอาจารย์ครับ
คือเรียนตามตรงนะครับว่าสมัยที่นายใหญ่ท่านเรืองอำนาจเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนนะครับคุณยุคล
ครับ
เครือข่ายในการที่จะเล่นเกมใต้ดินของท่านเนี่ยมีละมีมากมายแล้วก็หลายรูปแบบ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนักร้องก็คงจะต้องระมัดระวังตัวด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าขืนเปิดหน้าเร็วเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเครือข่ายนายใหญ่และวิธีการซึ่งนายใหญ่ท่านเคยเตะสกัดแล้วได้ผลเนี่ยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วตอนท่านเป็นนายกเนี่ยก็ก็จะถูกนำมาใช้ นะครับซึ่งก็อาจจะทำให้วงการนักร้องเนี่ยนะครับก็จะต้องระมัดระวังตัวกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับอันนี้ก็คือคล้ายๆกับกระบวนการของพรรคก้าวไกลเลยใช่ไหมครับให้กกตขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคถูกไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นการเดินตามช่องพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบสาม นะฮะแต่ผมเรียนก่อนนะครับว่าใช้มาตรา เก้าสิบสาม เนี่ยโอกาสหวังผลยากมากครับคุณยุคล
ยังไงครับ
นะครับเพราะว่ากกตเนี่ยจะต้องรับคำร้องแล้วก็ไปตั้งกรรมการขึ้นมาไต่สวนก่อน นะครับเอาเอากันง่ายๆนะคดีพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ
อืม
ขนาดศาลรัฐธรรมนูญชี้เปี้ยงว่าพฤติกรรมคุณศักดิ์สยามเนี่ยนะครับมันไม่ถูกอ่ะจนบัดนี้เนี่ยยังไม่ถึงไหนเลย
อืม
นะครับนั่นขนาดมีหลักฐานซึ่งศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนนะครับ ว่ามีการยักย้ายถ่ายเทมีการรับบริจาคเงินยังไงพฤติกรรมเป็นยังไง นะครับจนถึงวันนี้เนี่ยยังยุบพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เลย
ครับ
นะครับภาษาอะไรกับพฤติกรรมแบบลอยๆนะครับแล้วก็ให้สังคมจินตนาการกันไปเองนะครับแบบแบบคำร้องที่เราเห็น นะครับคือคือผมเรียนตรงๆว่าในการใช้ช่องทางมาตรา เก้าสิบสาม เนี่ย โอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยยากมากนะครับ
อืมก็เลยเห็นท่าทีของทั้งคุณทักษิณกับน้ำตรีแพทองธารเนี่ยนะครับไม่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 แคร์เลยเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับคุณยุคลแต่สิ่งที่จะส่งผลเร็วกว่าเรื่องนี้นะครับและผมคิดว่าน่าจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น ก็คือการดิสเครดิต นายน้อย นะครับเพราะว่ายิ่งคุณพ่อมีบทบาทเด่นเท่าไหร่ นะครับความเชื่อมั่นนะครับต่อฝีมือของนายกนายน้อยเนี่ยก็จะมี ความน่าสงสัยเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น
ครับอันอันอัน
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายระยะสั้นที่เห็นได้เลยนะครับ
ครับเดี๋ยวนะค่อยว่ากันเอาเอาเกมเรื่องที่ให้นักร้องในเงามืดเนี่ยมายุบพรรคก่อนคือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอกาสประสบความสำเร็จยากถูกไหมฮะ
ยากครับยากครับยากมาก
เป็นเป็นเป็นการต่อรองอะไรบางอย่างในช่วงนี้ไหมครับ
ครับ ผมพูดตรงๆนะครับ
อ่า
มุกนี้มันต่อรองอะไรไม่ได้หรอก นะครับก็ขนาด ทวงใบกรอกนะครับจะเป็นคอรมอเนี่ยยังต่อรองอะไรไม่ได้เลย
อ่า ครับ
นะครับจะไปจะใช้มุกนี้เนี่ยผมว่ามุกแปลกนะมุกนี้เพราะขั้นตอนกกตยาวยืดจริงๆนะครับ
ครับคุณพร้อมพงษ์อดีตโฆษกของพรรคเพื่อไทยบอกว่าลุงมันร้ายลุงมันร้ายเหลือเกินเนี่ยยังไงฮะลุง
ครับ ครับผม ครับผม
ลุงไหนครับเนี่ย
นะฮะก็อาจจะ มีการปล่อยกันออกมาฮะว่ารู้แล้วนะว่าคนร้องเนี่ยนะครับเป็นใคร นะครับแล้วมีการเอ่ยถึงลุงก็น่าจะไม่ต้องหมายถึงใครหรอกครับก็หมายถึงลุงบ้านในป่าที่นายใหญ่เขาพูดถึงบ่อยๆนั่นแหละ
อืม ครับ
นะครับแต่งานนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าผู้ร้องก็ยังไม่ได้ปรากฏชื่อ
อืม
นะครับแล้วก็ทางกกตเองก็ยังรักษาความลับตรงนี้อยู่ นะฮะส่วนจะไป กรณีพรรคเพื่อไทยและ เอฟ ซี จะมีข้อสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องของลุงมันก็เป็นสิ่งที่คิดได้
ครับ
นะครับแต่ผมเรียนว่าเกมแบบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเกมที่ ไม่ ไม่มีประสิทธิผลในการสอย
ครับ
นะครับโดยยกเปรียบเทียบกับกรณีพรรคภูมิใจไทยนี่แหละที่เรื่องก็ยังคาอยู่ในกกตไม่รู้กี่เดือนแล้วยังยุบไม่ได้เลยนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นฟังจากอาจารย์ธนพรเนี่ยคนดูดูอยู่อาจารย์ฟันธงเลยบอกว่างานนี้ทำอะไรรัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่ได้
ครับ โอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเป็นมุกนี้ไม่มีทางเลยแล้วก็ไปใช้ช่องทางมาตรา เก้าสิบสาม เนี่ยซึ่งโดยตัวกระบวนการน่ะมันยืดยาวมากเลยครับคุณยุคลก็เห็นอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่อง เรื่องประสิทธิผลที่หวังว่าจะน็อกนายกนายน้อยเนี่ยนะครับพวกนายใหญ่เขาไม่กลัวหรอกนะครับ
อืมครับแล้วที่ชาวบ้านเขาพอเห็นเขาพอเห็นคำร้องยุบพรรคเนี่ยใจมันแป้วฮะอาจารย์ก็คือมันจะกระทบกับไอ้ไอ้เงิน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 ที่จะแจกหนึ่งหมื่นเดือนกันยายนนี่ไหมฮะกระทบไหม
ครับ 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 ครับผมไม่กระทบหรอกครับเพราะว่าผมอยากให้ไปนั่งอ่านคำร้องกันดีๆนะครับ
อืม ครับ
แล้วลองไปเปรียบเทียบกับคำร้องกรณีคุณเศรษฐาก็ได้ เราจะพบว่าเนื้อหาคำร้องกรณีคุณเศรษฐาเรื่องตั้งคุณวิชิตน่ะมีน้ำหนักและมีพยานหลักฐานเนี่ยมากกว่า
ครับ
นะครับขณะที่คำร้องที่มาเผยแพร่โดยไม่ปรากฏว่าใครร้องเนี่ยผมเรียนตรงๆว่า ยังเบาครับยังเบา
อืม
นะครับแล้วก็เป็นการคาดการณ์แล้วก็เป็นการมโนซะเยอะ
อืม
คำร้องแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะผ่านด่านเลขากกตไปถึงกกตและส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องบอกว่าแทบไม่มีโอกาสเลยนะครับ
โอ้ถ้าฟังตามนี้ดีไม่ดีปัดตกเลยไหมอาจารย์แบบเนี้ย
ใช่ครับ ผมพูดตรงๆนะครับว่า
เออตรงๆเลยครับ
นักร้องทั้งหลายเนี่ยนะครับ ผมว่าไปเอาหลักฐานว่านายใหญ่เข้าไปที่ตึกชินสามเนี่ยนะครับ แล้วก็ช่วงเป็นที่ทำการพรรคเพื่อไทย แล้วก็นายน้อยก็เข้าไปด้วยไปหาหลักฐานมาดีกว่าว่านายใหญ่ไปนั่งสั่งการ ในที่ประชุมพรรคเพื่อไทย ไอ้อย่างเงี้ยมันถึงจะมีน้ำหนัก นะครับแต่ถ้าไปเขียนว่าเออมีการเข้าไปที่บ้านแล้วรับคำสั่งมาอะไรมาอันนี้ต้องเรียนตรงๆว่ามันลอย
อืม
นะครับมันค่อนข้างจะมโนเยอะจินตนาการเยอะนะครับ
อืม ครับครับโอ้โหชัดเจนก็คืออ่ะไม่มีผลไม่มีน้ำหนักแล้วก็ไม่กระทบกับเงินหมื่นเดือนกันยานะอาจารย์นะ
ครับ ครับ ครับผม ไม่มีกระทบแน่นอนครับผมครับผม
ครับโอ้โหชัดเจนฟันธงโป๊ะโป๊ะแบบนี้เลย
ครับผม ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับคุณหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเนี่ยฮะก็คือก็เลยไม่แปลกนะผมว่ามันสอดคล้องกับที่อาจารย์ธนพรวิเคราะห์เอาไว้เมื่อสักครู่เพราะคุณทักษิณไม่ได้ไม่ได้เครียดไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมาเลยนะครับยังคงยิ้มแย้มแจ่มใสบอกว่า อย่าไปสนใจนะมันไม่มีประเด็นมันไม่ได้มีน้ำหนักเช่นเดียวกันเลยครับวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปที่ตึกชินสามนะครับนักข่าวก็พยายามตะโกนสอบถามคุณอุ๊งอิ๊งเจ้าตัว หันมายิ้มให้ พร้อมกับโบกมือทักทายสื่อมวลชนก็ ไม่เห็นจะซีเรียส อะไรเลยแม้แต่น้อยนะครับหรือถ้าไปดูกรรมการบริหารของพรรคอย่างคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ทำงานการเมืองในระบบมีกรรมการบริหารทุกอย่างเป็นไปตามระบบกรณีที่คุณทักษิณแนะนำเป็นสิ่งที่ต้องแยกแยะให้ออกก่อนว่าเป็นการแนะนำหรือว่าครอบครองซึ่งมันต่างกันก็จะคล้ายๆกับอาจารย์ธนพรบอกว่า คืออย่ามโนเยอะอย่างไรก็ตามหากมีการร้องเรียนจริงพวกตนก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเตรียมสู้คดีต้องเป็นฝ่ายชี้แจงแต่ตนไม่ทราบว่าเป็นการร้องเรียนกรณีไหนเรื่องการบริหารหรือว่าการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีไม่สนใจเลยฮะเห็นไหมฮะคือชิลไปหมดแต่ที่ลึกกว่านั้นเนี่ยจะเป็นคุณชูศักดิ์สิรินินสสบัญชีรายชื่อ แล้วก็รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่ามุกนี้มันเป็นเรื่องเก่าเก่าเดิมเดิมเอาประเด็นทางการเมืองมาจับผิดทั้งนี้การที่บุคคลใดจะให้คำปรึกษาข้อเสนอแนะถือเป็นเรื่องปกติในสังคมอยู่แล้ว เรื่องปัญหาการครอบงำพรรคนั้นเกิดขึ้นในยุคที่มีการทำรัฐประหารยึดอำนาจและก็จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยปีเป้าหมายสกัดกั้นพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะเรื่องของการขัดหลักนิติธรรมส่วนกรณีที่มีผู้ยื่นเรื่องร้องยุบพรรคเพื่อไทยตนเชื่อว่าพวกเราไม่ได้วิตกกังวลหรือว่าหนักใจเพราะไม่มีใครสั่งการหรือว่าครอบงำตนมองว่าการที่นายกจะขอคำปรึกษาบุคคลที่มีประสบการณ์ในด้านต่างๆมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแล้วคุณชูศักดิ์ย้ำนะครับว่าปัจจุบันเรากำลังติดกับดักทางการเมืองดังนั้นขอให้เลิกเอากับดักการเมืองมาทิ่มแทงกันเองถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาช่วยกันทบทวนกฎหมายพรรคการเมืองในขณะที่กำลังจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้นะครับอีกท่านหนึ่งจากเพื่อไทยก็คือคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อในฐานะที่เป็นประธานสสของพรรคด้วยนะครับออกมายืนยันนะครับว่าในวันนี้คุณทักษิณไม่ได้ออกมาสั่งการใดๆในพรรคแม้มานั่งในที่ประชุมพรรคทุกครั้งก็ไม่เคยสั่งการอะไรแต่คุณทักษิณจะออกไปให้สัมภาษณ์อย่างไรก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคุณทักษิณในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสามารถให้คำแนะนำแต่พรรคจะเอาไปปฏิบัติตามหรือไม่อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งคุณวิสุทธิ์ยืนยันด้วยนะครับว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการครอบงำพรรคการเมืองและก็การถูกยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังกกต.เพราะคุณทักษิณไม่เคยครอบงำใดๆและก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มีนักร้องเรียนทางการเมืองนะครับส่วนคำร้องล่าสุดที่มีตัวละครลึกลับไม่เปิดเผยชื่อและก็นามสกุลอันนี้แปลกมากนะครับ ไปร้องเรื่องดังกล่าวตนพอจะทราบมาบ้างแต่ในเรื่องของการครอบงำพรรคนั้นจะต้องเป็นเรื่องของการสั่งการให้พรรคเพื่อไทยปฏิบัติตามในเรื่องต่างๆเช่นการเลือกบุคคลมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนคุณเศรษฐาทวีสินหรือเช่นที่ผ่านมาปรากฏกระแสข่าวว่าคุณทักษิณต้องการให้คุณชัยเกษมแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่สุดท้ายที่ประชุมสสของพรรคเพื่อไทยก็มีมติเลือกนางสาวแพทองธารหัวหน้าพรรคซึ่งถ้าหากว่าคุณทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยได้จริงวันนี้คุณชัยเกษมนิติสิริก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วสิ
ไม่มีความกังวลสักนิดหนึ่งนะฮะเรื่องท่านทักษิณมาครอบงำในพรรคเนี่ยผมเองก็อยู่ในพรรคและเวลาพรรคประชุมเนี่ยก็เป็นประธานที่ประชุมทุกครั้งก็ไม่เห็นท่านเข้ามาสั่งการว่าให้ทำนู่นทำนี่อะไรสักอย่างไม่มีสักครั้งอยู่ในพรรคก็ไม่เคยเจอนะมีแต่ครั้งหนึ่งท่านไปย้ายพรรคใหม่ก็ไปอวยพรแค่นั้นเองก็ไม่มีคำสั่งให้ทำอะไรตามกระแสข่าวที่พูดกันมาว่าท่านทักษิณสั่งได้นี่ก็ใช้ท่านชัยเกษมก็เป็นนายกไปแล้วสิทำไมเป็นคนแพทองธารล่ะครับมติพรรคเพื่อไทยสำคัญนะไม่ใช่ว่าผมเองก็ไม่ใช่สามารถไปสั่งผู้แทนได้ เราเนี่ยยึดในระบอบของประชาธิปไตยวันนี้เขายังไม่เรียกนะไม่รู้ว่าใครร้องเรียนหรือแสดงตัวตนหรือไม่การที่ไม่แสดงตัวตนเขียนจดหมายร้องเรียนก็เหมือนบัตรสนเท่ห์ต้องออกหน้ามาชัดเจนเรื่องอะไรใช่ไหมผมไม่รู้ว่ากกตจะรับพิจารณาหรือไม่คงล้มยากอะครับเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายครั้งแล้ว ผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะอะไรที่ผิดกฎหมายผิดกติกาต่างๆเราไม่ทำธรรมดา
ตั้งแต่คุณทักษิณคุณแพทองธาร กรรมการบริหารพรรคและก็สสของพรรคเพื่อไทยทุกคนดาหน้าออกมาตอบคำถามสื่อมวลชนนะครับ ไม่ให้ราคาคำร้องนี้ซะด้วยซ้ำไปนะครับมีความมั่นอกมั่นใจค่อนข้างสูง ไปดูคนนี้ครับโอ้โหกระแทกไปถึง ลุงมันร้ายแต่ไม่แน่ใจว่าหมายถึงลุงไหนนะครับนั่นก็คือคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยบอกว่าเป็นการกระทำในลักษณะอีแอบทางการเมืองทำตัวลึกลับยื่นคำร้องไร้สาระทำตัวเป็นฝ่ายแค้นเล่นไม่เลิกเพียงหวังจะจ้องล้มรัฐบาลเพื่อไทยที่เป็นแกนนำเป็นสิ่งที่น่าสมควรประนามว่าพวกที่อยากมีอำนาจทำทุกอย่างให้ตัวเองกับพวกพ้องโดยไม่สนใจวิธีการไม่สนโลกครับว่าง่ายๆใช้วิธีวิชามารทางการเมืองแล้วก็ทางกฎหมายทำลายคู่แข่งเล่นไม่เลิกไม่สนว่าวันนี้ประชาชนประเทศชาติกำลังต้องการรัฐบาลใหม่มาแก้ไขปัญหาที่หมักหมมมานานโดยเฉพาะวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังรุมเร้าอยู่ณขณะนี้นะครับ คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์หรือว่าเสด็จพี่เนี่ยนะ ซัดแบบตรงไปตรงมาเลยนะคุณผู้ชมฟังดีๆนะคือเลือกที่จะมาเล่นเกมร้องตั้งแต่ไกโฮเหมือนเล่นเกมการเมืองน้ำเน่าเตะตัดขารัฐบาลใหม่ผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่รับไม่ได้ตอนนี้ความเชื่อมั่นเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วตลาดหุ้นดีดตัวขึ้นสูงต้อนรับรัฐบาลชุดใหม่การค้าการลงทุนการจ้างงานก็กำลังจะกลับมาคึกคักเศรษฐกิจก็ดี จี ดี พี ก็โตแต่บุคคลลึกลับขวางโลกขวางความเจริญทำตัวเป็นจอบเป็นเสียมคอยขุดคอยแซะร้องดักแล้วก็มาปล่อยข่าวผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ให้พวกลูกหาบเอาไปขยายผลกดดันเพื่อไทยที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคำพูดประโยคสุดท้ายแกซัดเปรี้ยงเลยนะฮะบอกว่าแหม พวกลุงเนี่ยมันร้ายจริงๆนะส่วนจะเป็นลุงไหนอย่างไรผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามสถานการณ์ทางการเมืองน่าจะพอเดากันได้นะครับอ่ะเอาไปเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนละกันสำหรับคนที่ติดตามการเมืองอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนชั่นทันข่าวค่ำตลอดสองชั่วโมงได้ติดตามอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องไปดูว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมเพื่อเร่งเดินหน้าทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะการกระตุ้นเงินการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ประชาชนเนี่ยรอไม่ได้จริงๆเดี๋ยววันนี้มีให้ได้ติดตามอย่างแน่นอนอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ